สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามาปลูกผักแพวนะคะ ขยายพันธุ์ผักแพวกัน เรามาทราบวิธีปลูกวิธีขยายพันธุ์แล้วก็ค่อยไปดูสรรพคุณและ ประโยชน์ของผักแพวนะคะ ผักแพวนี้มีวิธีขยายพันธุ์วิธีปลูกอยู่2วิธีนะคะ คือวิธีที่1ด้วยการเพาะกล้าจากเมล็ด วิธีที่2ด้วยการปักชำกิ่ง วิธีที่3ด้วยการ คัดแยกลำต้นคัดแยกหน่อออกมานะคะ นี่เป็นผักแพวที่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้แล้วในกระถางนะคะ ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ปลูกผักจะปลูกในกระถางทั้งหมดนะคะ เพราะว่าพื้นดินจะราดปูนหมดแล้ว นี่จะเป็นส่วนของกิ่งผักแพวนะคะ เนี่ย กิ่งเนี่ยกำลังปักชำได้ดีเลยค่ะ แต่แม่มะลิซ้อนนะคะ จะตัดไปกินยอดแล้วก็กินใบของผักแพวนะคะ แล้วค่อยมา จะกินใบกินยอดของผักแพวแล้วค่อยนำกิ่งที่เรากินใบกินยอดเสร็จแล้วมาปักชำอีกทีหนึ่ง ถ้าปักชำนี้ก็จะปักชำไว้ในที่ร่มนะคะ ปักชำไว้ในที่ร่มให้เขาออกรากออกยอดใหม่แล้วเราค่อยนำไปตากแดดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกผักแพวลงกระถางกันค่ะ ผักแพวที่แม่มะลิซ้อนชำไว้ในถุงดำนะคะ ชำไว้ก็งอกงามดีมากเนี่ย ก็ไม่ได้ย้ายลงกระถางสักทีจนว่า ลำต้นเขาสูง แล้วก็ค่อนข้างจะ แก่แล้ว เดี๋ยวแม่มะลิซ้อน นำผักแพวถุงนี้ปลูกลงกระถางเพื่อ ให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วยอดที่ยาว นี่เห็นไหมคะ รากจะแข็งแรงมาก รากขาวเลยค่ะ รากก็จะขาวแล้วก็ล้นถุงเลยค่ะ นี่เราก็ปลูกลงกระถางเลย แม่มะลิซ้อนนะคะ จะปลูกลงกระถาง8คูณ กระถางกว้าง8นิ้วนะคะ นี่ก็จะเป็นกิ่งและยอดผักแพว ที่ค่อนข้างจะโตเต็มที่แล้ว สามารถเก็บกินได้แล้ว แล้วก็ถ้ากินยอดกินใบเสร็จนะคะ เราก็นำกิ่งของ ผักแพรวนี้ไปปักชำได้ แม่มะลิซ้อนนะคะ ก็ ก็ปลูกลงกระถางนะคะ ก่อนที่จะ นำดินลงกระถางนะคะ ก็ต้องใช้ ก้อนหิน รองก้นก่อนสูงสักประมาณ2เซนนะคะ ถ้าไม่มีก้อนหินก็ใช้ถ่านหุงต้มก็ได้ค่ะ รองก้นกระถางเพื่อเป็นการระบายน้ำ ถ่านหุงต้มถ่านปิ้งย่างเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ดินนะคะ ก็ต้องปรุงดินก่อน เดี๋ยววิธีปรุงดินนะคะ แม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนปรุงดินนะคะ แล้วก็ปลูกลงกระถาง ก็กะประมาณว่าลำต้นน่ะเขาจะอยู่ต่ำกว่าขอบกระถางประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ เพื่อไว้สำหรับเรารดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไป หลังจากที่ปลูกแล้วนะคะ ก็เก็บไว้ที่ร่มลำไรประมาณ 2 อาทิตย์ พอเขาติดแล้วก็ค่อย นำออกตากแดด ผักแพวนะคะ ไม่ต้องการแดด 100% นะคะ เขาจะชอบร่มลำไรแล้วก็จะชอบ ที่ชื้นแฉะ เราปลูกแล้วเราก็เอาไว้ข้างๆกระถางบัวก็ได้ รดน้ำนะคะ ปลูกเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็วางไว้ในร่มก่อนสักประมาณ2อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็น่าจะติดแล้วค่ะ พอติดแล้วเราก็ไปวางไว้ข้างๆอ่างบัวข้างๆโอ่งน้ำ ผักแพวจะชอบมาก ผักแพวจะชอบที่ชื้นแฉะนะคะ ทราบวิธีปลูกผักแพวแล้วนะคะ ผักแพวนี้จะปลูกและขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ด การปักชำกิ่ง แล้วก็ การคัดแยกลำต้น คัดแยกหน่อออกมาปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาทราบ มาเรียนรู้สรรพคุณของผักแพวกันนะคะ ผักแพว ชื่อภาษาท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าพริกม้า ถ้า ภาษาคนโคราชนะคะ จังหวัดนครราชสีมาก็จะเรียกว่าพริกม้า อยุธยาเรียกว่าหอมจันทร์ ภาคเหนือเรียกว่าผักไผ่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกว่าผักแพว แล้วก็ เรียกชื่ออื่นๆอีกมากมาย เช่น จันโฉม จันแดง ผักไผ่น้ำ ผักแพ้ว ผักแพรว ผักแจว พริกบ้า หอมจันทร์ เป็นต้น แล้วก็ ขึ้นอยู่กับว่าท้องถิ่น ใดจะเรียกอย่างไรนะคะ เรามาทราบสรรพคุณของผักแพวกัน ใบผักแพวนะคะ ผักแพวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ หลายชนิด ที่ช่วยสร้างเสริมภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย และช่วยในการชะลอความแก่ชะลอวัย ใบผักแพวช่วยป้องกันและต่อต้านโรคมะเร็ง ใบของผักแพวช่วยป้องกันโรคหัวใจ ใบของผักแพว ใช้รับประทาน อาหารทำให้ เจริญอาหารนะคะ รากของผักแพวช่วยบำรุงประสาท ใบผักแพวจะมีรสเผ็ด รสเผ็ดของผักแพวช่วยทำให้เลือดลมในร่างกายเดินสะดวกมากขึ้น ใบของผักแพวช่วยรักษาโรคหวัด ดอกช่วยซับเหงื่อ ดอกผักแพวช่วยรักษาโรคปอด รากของผักแพวช่วยรักษาหอบหืด รากของผักแพวช่วยแก้อาการไอ ช่วยในการขับถ่ายป้องกันและแก้อาการท้องผูก และช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ เพราะใบของผักแพวมีไฟเบอร์สูงมากสูงถึง 9.7 กรัม ซึ่งจัดอยู่ในผักที่มีเส้นใยอาหารมากที่สุด 10 อันดับของผักพื้นบ้านไทย ใบและยอดผักแพวมีรสเผ็ดร้อนจึงช่วยแก้ลมขับลมในกระเพาะอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ใช้เป็นยาขับลมขึ้นเบื้องบนช่วยให้เรอระบายลมออกจาก ท้องเวลาท้องอืดท้องเฟ้อ นะคะ รากของผักแพวช่วยในการรักษาโรคกระเพาะอาหาร ใบดอก แล้วก็ต้นรากของผักแพวแก้กระเพาะอาหารพิการหรือกระเพาะอาหารอักเสบ ใบดอกต้นรากของผักแพวช่วยแก้อาการจุกเสียด อุจจาระพิการ ช่วยแก้อาการเจ็บท้อง ช่วยแก้อาการท้องรุ้งท้องมาน ว่างั้นนะคะ ใบผักแพวช่วยรักษาพยาธิตัวจี๊ด แต่ต้องรับประทานติดต่อกัน 5-8 วัน ลำต้นของผักแพวใช้เป็นยาขับปัสสาวะค่ะ รากต้นใบและดอกนำมาปรุงเป็นยาได้ใช้รักษาริดสีดวงทวาร ใบดอกต้นรากนะคะ รักษา ริดสีดวงทวาร ใบช่วยลดอาการอักเสบ ใบผักแพวใช้แก้ตุ่มคันผดผื่นคัน จากเชื้อราเป็นกลากเกลื้อนด้วยการใช้ใบหรือทั้งลำต้นนำมาคั้นหรือตำผสมกับเหล้าขาวแล้วใช้เป็นยาทา รากผักแพวช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยรักษาอาการปวดกระดูกปวดข้อ ใบดอก ต้นราก ช่วยแก้ เส้นประสาทพิการ แก้เหน็บชา ตามปลายนิ้วปลายเท้าอาการมือสั่น ใบต้นรากนะคะของผักแพวใช้เป็นยาบำรุงเลือดลมของสตรี ผักแพวนะคะหลักๆจะมีอยู่2ชนิดที่ต่างกัน มีแค่2ชนิดนะคะผักแพว คือผักแพวแดงและผักแพวขาว เป็นสมุนไพรคู่แฝดที่นำมา เป็นสมุนไพรคู่แฝด ที่นำมาประกอบเป็น จุลพิกัดหรือใช้คู่กันเป็นยาสมุนไพรที่ มีฤทธิ์ยา แรงขึ้นและมีประสิทธิภาพในการรักษามากขึ้น ประโยชน์ของผักแพว ผักแพวมีรสเผ็ด รสเผ็ดของผักแพวช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในเลือด เหมาะเป็นผักสมุนไพรลดความอ้วนได้ โดยไม่ต้องขาดอาหาร เพราะอุดมไปด้วยเส้นใยและวิตามิน แต่ต้องรับประทานในปริมาณที่มากพอ หรือวันละไม่น้อยกว่า 3 ขีดนะคะ ผักแพวมีวิตามินเอสูง จึงช่วยบำรุงและรักษาสายตาได้เป็นอย่างดี โดยมีวิตามินเอสูงถึง 8,112 หน่วยสากล ในขณะที่อีกข้อมูลระบุว่า มีมากถึง 13,750 มิลลิกรัม ผักแพวเป็นผักที่ติดอันดับ 8 ของผักที่มีวิตามินซีสูงสุด โดยมีวิตามินซี 115 มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก 100 กรัม ผักแพวมีแคลเซียมสูงถึง 390 มิลลิกรัม ต่อ 100 กรัม จึงช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงเป็นอย่างดี มีธาตุเหล็กสูงสุดติด1ใน 5 อันดับของผักที่มีธาตุเหล็กสูง ยอดอ่อนและใบอ่อนของผักแพวใช้ประกอบอาหาร ใช้รับประทานเป็นผักสดหรือใช้แกล้มกับอาหารที่มีรสจัด ให้เป็นเครื่องเคียงของอาหารอีสาน อาหารเหนือ อาหารเวียดนาม และนำมาหั่นฝอยใช้คลุกเป็นเครื่องปรุงสดประกอบอาหารประเภทลาบลู่ ตำซั่ว ก้อยกุ้งสด ข้าวยำ แกงส้ม เป็นต้นนะคะ ใบผักแพวนำมาใช้แกงใบผักแพวนะคะนำมาใช้แกงประเภทอาหารปลา เพื่อช่วยดับกลิ่นของเนื้อสัตว์หรือกลิ่นคาวปลาได้ คุณค่าทางโภชนาการของผักแพวต่อ100 กรัม พลังงาน 54 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 7.7 กรัม เส้นใยอาหาร 1.9 กรัม ไขมัน 0.5 กรัม โปรตีน 4.7 กรัม น้ำตาลนะประทานโทษนะคะ น้ำ 83.4% วิตามิน A 8,112 หน่วยสากล วิตามิน B 10.05 มิลลิกรัม วิตามิน B2 0.59 มิลลิกรัม วิตามิน B3 1.7 มิลลิกรัม วิตามิน C 77 มิลลิกรัม ธาตุแคลเซียม 79 มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก 2.9 มิลลิกรัม ธาตุฟอสฟอรัส 272 มิลลิกรัม ข้อมูลจากกองโภชนาการกรมอนามัย ตารางแสดงคุณค่าทางโภชนาการของอาหารไทย การเลือกซื้อผักแพวนะคะ ควรเลือกซื้อผักที่มีลักษณะสด หรือดูที่ความสดของใบเป็นหลัก ไม่ว่าจะเหี่ยวและเหลือง แต่ถ้ามีรอยกัดแทะของหนอนและแมลงบ้างก็ไม่เป็นไร เป็นการเก็บรักษาผักแพวก็เหมือนผักทั่วๆไป การเก็บรักษาคือเก็บใส่ในถุงพลาสติกแล้วปิดให้สนิท หรือจะเก็บใส่กล่องพลาสติกสำหรับเก็บผักก็ได้ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นในช่องผักนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่แม่มะลิซ้อนเรียนมา ให้ทราบนี้ ขออ้างอิงเอกสารนะคะ หนังสือตารางแสดงคุณค่าทางโภชนาการของอาหารไทย สำนัก โภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์เครือข่ายข้อมูลอาหารครบวงจรออนไลน์เข้าถึงได้ www.foodnetwork.com. ลงวันที่ 12 ตุลาคม 25 ประทานโทษนะคะ ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2013 วิกิพีเดีย สารานุกรม เสรี วงเล็บ TH ไทยรัฐออนไลน์ ผลวิจัยพบผักพื้นบ้านไทย คุณค่าเพียบ โดยนายแพทย์สมยศ ตีรัศมี ออนไลน์เข้าถึงได้จาก www.thairath.co.th ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2013 หนังสือผักพื้นบ้านต้านโรค โดยแพทย์หญิงลลิตา ธีระศิริ ศูนย์ส่งเสริมการเกษตร ที่สูง จังหวัดลำพูนออนไลน์ เข้าถึงได้จาก www.haec05.doae.go.th ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2013 บ้านมหา .com ผักแพว PIBOON ออนไลน์เข้าถึงได้จาก www.baanmaha.com. ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2013 ผักแพว ผักพื้นบ้านรสแซ่บ ลดอ้วนแต่ไม่ลดสารอาหาร โดยจำรัส เซนนิน ออนไลน์เข้าถึงได้จาก www.gamrat.net. ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2013 ศูนย์ข้อมูลทาง วัฒนธรรม ศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ผักพื้นบ้านผักแพวออนไลน์เข้าถึงได้จาก www.mculture.inth. ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2013 ฐานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผักไผ่พื้นน้ำออนไลน์ เข้าถึงได้จาก www. p ประทานโทษนะคะ เข้าถึงได้จาก www.qhargarden.com ลงวันที่ 31 สิงหาคม 2015 นี่เป็นแหล่งอ้างอิงที่ อ้างอิงสรรพคุณและประโยชน์ของ ผักแพวนะคะ ทราบวิธีการปลูกผักแพว แล้วนะคะ ผักแพวหรือผักพริกม้า ปลูกด้วยการ เพาะเมล็ดหรือปักชำกิ่งหรือ การคัดแยกหน่อคัดแยกลำต้น หากคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ